สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัทรปรีชญา นาดี มาจากโรงเรียนชุมชนคงวิทยา วันนี้จะมาขับร้องเพลง ลาวเสี่ยงเทียน 2 ชั้น ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ พระกาฬเปรียบเทียบปลี เหอบุษบง พระกาฬเปรียบเทียบปลี เหอบุษบงนาสิงสอง วง ของ วิเชียนชาย นาสิงสอง วง ของ วิเชียนชาย ดำเนิน เดินทอดพระถวยกา เอ๋ยดำเนิน เดินทอดพระถวยกลาย กอนไกล คลายงวง เปีย มัน กอนไกล คลายงวง เปีย โอดนานอย่างสี ลิ้นจี่จิ้ม โอดนานอย่างสี ลิ้นจี่จิ้ม น้ำพิมพ์ พระ สงฆ์ คงฟัง น้ำพิมพ์ พระ สงฆ์ เกศา ดำเรียบกลับเป็นนา เอ๋ยเกศา ดังเปรียบกลับเป็นมาร ทูลน้ำเทียมสีเอ๋ยมาลีนี่นา ทูลน้ำเทียมสีเอ๋ยมาลี